สวัสดีครับ แฟนบอลทุกท่านกลับมาพบกับทีเด็ด by บอล เอฟ ซี Club อีกครั้งนะครับ สำหรับคืนวันจันทร์นี้เราก็ยังคงมีโปรแกรมฟุตบอลน่าสนใจจากลีกใหญ่และลีกรองที่เราจะมาเจาะลึกวิเคราะห์กันแบบจริงจัง แต่เป็นกันเองเช่นเคยครับ คู่ที่ หนึ่ง ลาโย วาเยกาโน versus บาเลนเซีย ลาลิกาสเปน เริ่มกันที่ลาลิกาสเปนครับ เป็นการพบกันของลาโย วาเยกาโน ทีมอันดับ สิบเอ็ด เปิดบ้านรับการมาเยือนของบาเลนเซีย ทีมอันดับ สิบหก ฟอร์มปัจจุบัน ลาโยในช่วงหลังผลงานเริ่มสะกดคำว่าชนะได้ยากเย็น ส่วนบาเลนเซียนั้นฟอร์มก็ยังไม่คงเส้นคงวาเท่าที่ควร ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง จาก ห้า เกมหลังสุด ผลงานโดยรวมถือว่าใกล้เคียงกันมากครับ สถิติ H to H สิ่งที่น่าสนใจคือในการเจอกันที่ผ่านมา มักจะเป็นฝ่ายทีมเยือนที่เก็บชัยชนะไปได้ ที่เด็ดชี้เป้า แม้ว่าลาโยจะดูดีกว่าเล็กน้อย แต่ด้วยสถิติและคุณภาพของผู้เล่นของทีมค้างคาว ทีเด็ด by บอล เอฟ ซี Club เชื่อว่าบาเลนเซียมีดีพอที่จะบุกมาไม่แพ้ในเกมนี้ได้ครับ คู่ที่ สอง อารูกา versus บราก้าโปรตุเกสพรีเมียราลีกา มาต่อกันที่โปรตุเกสครับ อารูกาทีมรองบ๊วย ฟอร์มย่ำแย่สุดๆ เปิดบ้านรับมือบราก้า ฟอร์มปัจจุบัน อารูกานั้นน่าเป็นห่วงมาก เพราะมีสถิติแพ้มา สี่ เกมรวดจาก ห้า นัดหลังสุด และที่สำคัญคือเสียประตูค่อนข้างเยอะในช่วงหลัง ส่วนบราก้านั้นฟอร์มเริ่มกลับมาดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังไม่แพ้ใครมา สาม เกมติด สถิติ H to H บราก้าเหนือกว่าชัดเจนมากครับ เพราะเอาชนะอารูก้าไปได้ถึง สี่ จาก ห้า นัดหลังสุดที่เคยพบกัน ที่เด็ดชี้เป้า ด้วยความมั่นใจของทีมเยือนที่กำลังฟอร์มดี และสถิติที่ข่มเจ้าบ้านมิด ทีเด็ด by บอล เอฟ ซี Club เชื่อว่าบราก้าจะบุกมาเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอน และเกมนี้มีโอกาสสูงที่จะยิงกันถึง สอง สกอร์เป็นอย่างต่ำครับ คู่ที่ สาม บรอนดี versus เฟเดริเซีย เดนมาร์กซูเปอร์ลีกา ปิดท้ายกันที่เดนมาร์กครับ ศึกที่ความแตกต่างของฟอร์มชัดเจนมาก บรอนดี ทีมอันดับ สาม ที่กำลังลุ้นหัวตาราง เจอกับเฟเดริเซีย ทีมรองบ๊วย ฟอร์มปัจจุบัน บรอนดีนั้นฟอร์มยอดเยี่ยมตามมาตรฐาน ในขณะที่เฟเดริเซียกำลังอยู่ในช่วงวิกฤต เพราะแพ้ติดต่อกันมาถึง ห้า เกมรวด และที่แย่ที่สุดคือ พวกเขาเป็นทีมที่เสียประตูมากที่สุดในลีก เสียไปถึง สี่สิบ ประตูจาก สิบหก นัด มุมมองทีเด็ด คู่นี้ไม่จำเป็นต้องคิดเยอะเลยครับ ด้วยเกมรับที่ย่ำแย่ของทีมเยือน ทีเด็ด by บอล เอฟ ซี Club มั่นใจว่าบรอนดีจะใช้โอกาสนี้ เปิดบ้านถล่มประตูและเก็บชัยชนะไปด้วยสกอร์ที่ชัดเจนอย่างน้อย สอง ประตูแน่นอนครับ สรุป สาม ตัวเน้นสำหรับค่ำคืนวันจันทร์นี้ จากทีเด็ด by บอล เอฟ ซี Club ได้แก่ บาเลนเซีย ไม่แพ้ บราก้า ชนะ และบรอนดี ชนะขาดครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลุ้นเชียร์ครับ แล้วกลับมาพบกับแนวทางลูกหนังสุดเฉียบขาดได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ